เดี๋ยวพาไปไล่บรรยากาศน้องๆมาศึกษาดูงานที่ NBT สงขลาค่ะ ซึ่ง NBT สงขลาค่ะก็ได้ต้อนรับน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะคะเข้าศึกษาดูงานสร้างแรงบันดาลใจต่อยอดสู่การประกอบอาชีพค่ะ นักศึกษาและก็อาจารย์คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่เข้าศึกษาดูงานณสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาหรือว่า NBT สงขลาของเราค่ะ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และก็เปิดประสบการณ์นอกห้องเรียน โดยมีนายปฐมพงษ์แก้วบัณฑิตผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ โอกาสนี้นะคะท่านผอ NBT สงขลาค่ะ ก็ได้กล่าวต้อนรับ แล้วก็พร้อมกับฝากให้น้องๆนักศึกษา เก็บเกี่ยวสาระความรู้และก็ประสบการณ์จากการเยี่ยมชมสถานี แล้วก็เก็บเกี่ยวจากพี่ๆวิทยากรให้เต็มเท เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ตนเอง และก็ต่อยอดไปสู่การทำงาน พร้อมกล่าวอีกว่าหากในอนาคตน้องๆมีโอกาสได้ทำงานในสื่อหลัก สิ่งที่ควรนำไปใช้ควบคู่กับการทำงานนั่นก็คือการนำเสนอสิ่งที่เป็นความจริง แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้รับชม และก็นำข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้มานำเสนอค่ะ
พอมาถึงแล้วนอกเหนือจากชมห้องส่งต่างๆแล้วนะคะ ก็ยังได้รับชม present แนะนำภารกิจงานของ NBT สงขลาค่ะ แล้วก็เยี่ยมชมห้องแสดงสำหรับออกอากาศสดซึ่งเป็นช่วงเวลาของรายการพิรับขับข้าวที่กำลังออกอากาศ แล้วก็เยี่ยมชมห้องกำกับรายการห้องควบคุมเสียง เพื่อทำความเข้าใจกับกระบวนการผลิตรายการ ก่อนจะเดินทางกลับพี่ๆฝ่ายข่าวแล้วก็พี่ฝ่ายฝ่ายรายการแล้วก็ฝ่ายช่างเทคนิค ก็ได้มีการถ่ายทอดความรู้แนะนำบทบาทหน้าที่การทำงาน รวมถึงตอบคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการปฏิบัติงานให้ด้วยนะคะ เพื่อจะให้น้องๆเนี่ยได้มีประสบการณ์แล้วก็ความรู้กลับไปมากที่สุดค่ะ